Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเห็นพี่แล้วชื่นใจจัง ลูกศิษย์ก็อยู่สมชายก็อยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยบอกสมชาย
ใช่แปลงนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ปลูกผักเยอะๆอ่ะ
นั่นแหละครับ
อ๋อเราเพิ่งไปหามาเหมือนกันอาจารย์
ตรงไหน ไม่ใช่อันนั้นเขาปลูกเคมีไหม
อ๋อใช่ตอนนั้นเขาเขาปลูกเคมีครับ
อันนี้ปลูก ครับ
อ๋อคนละที่กันเหรอครับอาจารย์
นึกว่าสมชายเหมือนกันนึกว่า แล้วแล้วอันนี้ปลูกยังไงคะอาจารย์
ก็กำลังมองว่าในร่องเนี่ยปลูกได้สามแถวเลยครับ ปลูกได้สามแถวเลย เรา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์
เราจะปลูกอ่าเดี๋ยวก่อนบอกอ้อยอ้อยอันเนี้ยอ้อยเราเพิ่งตัดเนาะ อ้อยสุพรรณอันนี้อันนี้อ้อยสุพรรณ เอ่อทั้งหมดเอ่อสิบกระสอบเนี่ย
อืม
พันห้า
ค่ะ
กระสอบละร้อยห้าสิบแต่ผมแถมมาสองกระสอบก็คือแถมมาสามร้อย
อืม โอ้สาธุ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สิงคโปร์ก็เหมือนกัน
อาจารย์ใจดีจัง อาจารย์สาธุค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ขุดหลุมอะไรให้เรียบร้อย อันนี้ใส่กระสอบตั้งไว้เนี่ย สามสี่วันนี้มันจะเริ่มแตกตาเริ่มมีรากออกมาเลย
ไม่ต้องทำอะไรใส่กระสอบไว้อย่างนี้เลยนะคะ
ใส่กระสอบตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยอันนี้กระสอบที่ผมทำมาใส่มา แต่วันเนี้ยมันเป็นกระสอบไอ้ที่เขายังเขาไม่ได้เคลือบ ถามว่าอันเนี้ยถ้าจะปลูกเอานี้ปลูกก่อน
ได้
อันเนี้ยสามารถทิ้งไว้ได้สี่ห้าวันแล้วมันจะแทงรากออกมาเลย
หมายถึงว่ากระสอบแค่สีนี้สีนี้ที่อาจารย์
อันนี้กระสอบเคลือบ
กระสอบคือสุพรรณห้าศูนย์ใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อค่ะ
ครับผมนี่ฟ้าศูนย์
ครับ
แต่ถ้า
สิงคโปร์
เราจะทำหลุมก่อนรอเวลาสักสามสี่วันค่อยปลูก
ครับ
ไปซื้อถุงพลาสติกเบอร์ยี่สิบยี่สี่สามหกอ่ะ
ค่ะ
เอามาสวมนะครับสวมเนี่ยแล้วก็มัดปากแล้วก็ตั้งเขาไว้
อ๋อ
แล้วมันก็จะแทงรากออกตาตุ่มเลย แล้วทีนี้เราก็ปลูกเลย
แล้วเวลาปลูกก็คือเอาตาขึ้นข้างบน
ครับเดี๋ยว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 นั่นให้ดู
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์อาจารย์สอนดีกว่าเพราะไม่รู้เรื่องดูอาจารย์เหมือนกันแต่ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ตอนนี้ลูกศิษย์กำลังทำอยู่ระยองอ๋อ
เอาเอาเอาสองอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เช้าก็คุยกับอาจารย์อีกนะเพราะตอนนั้นถามพี่ชายบอกว่าโบวิชาร์จอะไรนะอาจารย์บอก
อยากมีนะ
ใช่ใช่
มีไหม
ก็ตอนแรกจะบอกว่านี่
เขียวนี่คือพันธุ์อะไรคะอาจารย์
สุพรรณห้าศูนย์
ครับ อันนี้ก็เห็นไหมดูได้ไหมจะได้แยกกัน
น่าจะกระสอบคนละซี่
อ่า
ครับคนละสีครับ
ค่ะ ตาลายด้วยเรายืนร้องเรา ได้ได้ได้
เห็นน้ำตับแล้วหายากแล้วครับพื้นที่ พื้นที่หายากแล้วน้ำตับ ใครได้คลองไว้นี่สุดยอดเลยครับสมัยก่อนน้ำตับนี่ไม่เอาเลย
โอ้ที่บ้านนี่คนคงไม่ได้บ้านเราเนาะ
น้ำตับลูกก็บอกแล้วว่าเป็นตับ
ในห้องอาจารย์ทำ
ถามว่าปลูกได้เลยไหมปลูกได้เลยแต่ถ้าเราอบเขาไว้เนี่ย
ที่ที่อาจารย์บอกซื้อถุงมาใส่แล้วอบไว้อีกสี่ห้าวันใช่ไหมคะ
ครับ ราก รากมันจะออกรากมันจะออกแล้วตามมันจะแทงปิ้นออกมาเลย
อ๋อ โอเค
ไปปลูกแล้วมันร้อย
อืม
เนาะ
เปอร์เซ็นต์
เอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ไปปลูกแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเอาให้อาจารย์สอนวิธีปลูกการปลูกค่ะ
อันนี้อาจารย์เขาจะสาธิตให้ดูก่อน
อาจารย์สอนวิธีปลูกนิดนึง ไอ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 ตัวเนี้ยค่ะอาจารย์อาจารย์ไปซื้อที่ไหนคะไอตัวเนี้ย
แต่อันนี้คือ
ฮะ
<laughs> อยากได้นะ
คือ ดอกตัวนี้คือดอกแปดนิ้ว ดอกแปดนิ้วมันจะยาวมาถึงนี่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราตัดแค่นี้แล้วก็เอาไอ้ที่ไอ้ใบที่มันน่ะมาผ่า มาผ่าแล้วก็ใบมาต่อตรงเนี้ยครับ
อ๋ออาจารย์ apply เอาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้น
ประยุกต์อาจารย์ประยุกต์
ประมาณนั้น
แม่เอารถมาให้แม่
อาจารย์ประยุกต์
อาจารย์หลบหลบฝนก่อนไหมครับ
อ๋อนี่เหรอ ไม่เออน้อง
พาพาอาจารย์หลบฝน
ใช่ ยิงกลางไปน่ะมันจะมีคิวอยู่นะ
แนวแนวเนี่ยนะแนวทางแนวทาง
เออ เม็ดนึงเม็ดนึงอ่ะ อันนี้ข้อดีก็คือไม่ต้องใช้จอบ เพราะหลุมมันจะเป็นตรง ถ้าเราจอบขุดหลุมจะไม่ค่อยเท่ากัน
เห็นแต่อาจารย์อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยในในใน
ซื้อแล้วก็จ้างเขามาทำ ทำได้ได้ได้
ตั้งตั้งถ่ายเอาไว้เดี๋ยวไปจ้างเขาทำนะเนี่ย
ทำได้ครับ โอเคครับได้
นะ
แล้วปุ๋ยที่จะใส่ ถ้าถ้าเรามีเครื่องอย่างนี้นะครับ
อ๋อกระถิ่นเหรอไม่ใช่
นี่คือการลงทุน
ค่ะ
แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ ซื้อใบมาตัวแล้วก็ปาดอย่างที่ผมว่าเนี่ยแล้วก็เจาะอย่างนี้ครับปืดปืดปืดเท่ากับ คนเจาะหนึ่งคนนะเท่ากับคนถือจอบห้าคนเลยครับ ความไวอะ
อืม
ประหยัดนะครับเราก็ทำอ่ะ
แล้วนั่งถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะ
เออเดี๋ยว
พี่ก็มี
ใบใบนั้นก็ใช้ได้
ช่วยอาจารย์
กดเลย
ได้ไหม
ได้
เอาให้อาจารย์เราทำให้หน่อยสิ
แต่แค่กดหน่อยเดียวกดหน่อยเดียวกดหน่อยเดียว
ดูดูอย่างอาจารย์เราใส่หมวกพี่ตั้มเดี๋ยว
เราไปซื้อลึก
อันอันนี้พอ
มันไม่ถนัด
ถ้าเกิดว่าเราจะทำถ้าเราทิ้งไว้สักสามสี่วันเนี่ย
ได้ค่ะ
ตัวนี้มันก็จะแห้งแล้วมันก็จะแกะง่าย
ได้ ได้ค่ะ
รากมันก็จะออก
อ่า
แต่ถามว่าถ้าเราวางอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่แกะได้ไหมถ้าสดๆอย่างเงี้ยไม่ดีเพราะว่า ยอดมันจะแทงตรงนี้ไม่ออกมันก็จะเลื้อยออกมาทางนี้
อ๋
อ
แต่
อื
ม
แต่ถ้าเราแกะนะครับให้เราแกะอย่างนี้ครับมันก็จะเสียเวลานิดนึงแต่ถ้าเราใส่ถุงไว้ประมาณสี่ห้าวันปั๊บ
อ่าฮะ ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวใส่
มันจะสามารถแทงทะลุ เปลือกออกมาได้
ได้ไหมคะปุ๋ยหมักหมักแบบนี้
ได้ครับอย่างเงี้ยใช้ได้ครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
<laughs>
แล้วก็มีราขาวเหมือนกัน
อ่าโอเค
หลักการง่ายๆ
อ๋อคือเราเอาเอามาผสมกับดินแล้วก็เอาลงไป
ครับคลุกอย่างเงี้ยครับ
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีสปริงเกอร์อย่างเงี้ยข้อดีแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบน้ำมันจะมีหลายอย่างครับถ้าสามารถเอาน้ำใส่ในหลุมให้
อีกอีกถ่ายรูป ค่ะ
มิดหลุมเลยเนี่ย
อืม
คือ ทำไมผมต้องต้องไปแบบนี้กัน
ค่ะ
เพราะลงทุนสูง
อืม
เมื่อลงทุนสูงแล้วบางที ไม่เข้าใจ ปล่อยทิ้งปล่อยแห้งกัน
อืม
ถ้าเราเอาน้ำใส่เต็มปั๊บเรากดเขาเรียกว่าตีเลน
ค่ะ
ตีเลนแล้วมิดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเราปลูกอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราใช้มือนิ้วขีดอย่างเงี้ยครับพอขีดแล้วก็วางนะครับพอวางเสร็จแล้วก็อันนี้ก็ขีดเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า อ่าเอาจำไว้นะดูเดี๋ยวนะคนปลูกอ่ะ
ขีดแล้วก็วางตะแคงตานะครับ ตะแคงตาอย่างเงี้ยครับ
อ่าคนปลูกดูนะ
ครับตะแคงตาอย่างเงี้ยครับ
เอาตาขึ้นหรือตาลงดิ
ตะแคงตา
ตะแคงตาก็คือตามจะอยู่ให้ด้านข้างซ้ายขวานะครับ
อ๋อ
พอเสร็จแล้วก็
อ๋อตาอยู่ด้านข้างซ้ายขวา
ครับผม เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ
อืม
พอมีเม็ดอย่างเงี้ยครับ
แค่นี้เหรอคะ
แล้วรดน้ำกะให้ขังหลุมเลย
อืม
สองสามวันก็มาลดทีหนึ่ง ขึ้นทุกตา
สอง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 วันลดทีหนึ่ง
ครับสองวันลดทีหนึ่งแต่เวลาลดให้เปียกแต่ถ้าเราลดไม่เปียกก็
ให้ให้
วันละครั้งตอนเย็นๆ
อืม
พอมันขึ้นทีนี้ก็อาทิตย์หนึ่งลดครั้งหนึ่ง
อ๋อ
พอพอตรงนี้หลุมหนึ่งแล้วก็ตรงนี้หลุมหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วตรงนี้เอาไว้สำหรับรถตีพอหญ้าขึ้นมาก็รถวิ่งตี
อ๋อเรามีช้างช้าง
อืม
ครับเออช้างน้อยพอรถวิ่งตีเสร็จปั๊บพอเริ่มมาเริ่มโต
น้อยอ่ะ ตีได้
สาม
เอาปุ๋ยโรยเสร็จปั๊บทีนี้ก็ยกร่องสาด
อือ๋อ
สาดเข้าไป ครับผม
ใช้ช้างน้อยได้
ครับผม นี่นี่โรยทำไม
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้
นะ
เห็นเลยได้ดู
โรยให้ดูเฉยโรยโรยให้รู้ว่า
ตอนตอนตอนที่ต้นมันสูง
อ๋อ
อ๋อแล้วก็
อ๋อ
ก็คือให้โรยรอบ
โรยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับโรยโรยไปแล้วก็เอากบเข้าไป
อย่างนี้ แต่อันนี้คือคือต้องเอาถุงมาใส่แล้วก็ไว้อีกสามสี่วันใช่ไหมคะให้ตามันขึ้นก่อน
ครับผม ต้นมันสูงครับผม
ให้ตาขึ้นก่อน
ไม่ไม่อันนี้หมายถึงว่าต้นมันโตแล้วใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง
ค่ะ
อีกสองเดือนสามเดือนนู่นแหละครับ
แต่แต่อันนี้ถ้านี่ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ถ้าจะปลูกก็คือต้องใส่ถุงแล้วก็หมักไว้อีกสักสี่ห้าวันปล่อยไว้สี่
หมัก เก็บไว้ก่อนบ่มไว้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับให้ทำหลุมให้เรียบร้อยเลย
ห้าวัน อ๋อโอเค
ครับ
ทำมันมีเวลา
ค่ะ
เราทำหลุมให้เรียบร้อยพอทีนี้เวลาปลูกก็ปลูกพร้อมทีเดียวพึบเลย
โอ
เราจะได้ให้น้ำทีเดียวเลย
โอเค
แต่ถ้าเราปลูกวันนี้สองสามแถวสองสามแถวสองสามแถว สู้ใบเนนมันเพราะว่าอันเนี้ยพอเราสักสามสี่วันปั๊บเปลือกตัวเนี้ยมันก็จะเริ่มแห้งแล้วตามันมันสามารถแทงทะลุนี้ออกมาได้
อ่า อืม
แต่ถ้าเราจะแกะมันก็ง่ายแต่ถ้าแกะอย่างเงี้ยขึ้นทุกตาแต่ถ้าสดๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่แกะออกมันก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ยครับแล้วไปขึ้นอันนั้นไม่โอเคเลย
อืม
งั้นเราก็ต้อง
แล้วแล้วถ้าปล่อยสามสี่วันเนี่ยมันมันจะไอ้นั่นไหมคะมันจะแทง
อันนี้อันนี้เวลาถึงถึงจะลอกก็ง่ายแล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถแทงทะลุของมันเองได้
อ๋อถ้าไว้อีกสามสี่วันใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับผมทะลุเองได้แต่ถ้าเราจะให้มันสวยก็คือถ้าเราแกะได้จะยิ่งดี
อ๋อ
ประมาณนั้นมันจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่าดูอย่าให้มันงอกยาวถ้างอกยาวเวลาแกะเวลาเราใส่เข่งมามาปั๊บ
อย่างนั้นตอนนี้เราแกะได้ใช่ไหมอาจารย์
โอกาสตามันจะ ตามันจะแตก
ตอนนี้เราออกมาแกะได้ใช่ไหมคะ ไม่ไม่
ถ้าจะปลูกก็แกะได้ครับผมถ้าจะปลูกก็แกะได้ครับผมแต่
อ๋อแต่ อ๋อแต่ถ้ายังไม่ปลูกก็บ่มไว้ก่อน
ใช่ครับบ่มไว้สักสามวันครับ
สามสี่อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สักสามวันสี่วัน
โอเค
นี่คือแปลงนี้แปลงเดียว
อยากให้ทำหลุมให้เสร็จก่อน
ค่ะได้ค่ะ
นะครับทำหลุมให้เสร็จก่อน
นี่เฉพาะเป็นสี่หกใช่ไหมพี่
โอเค
หืม
ได้ค่ะ
สี่หกแปลงเดียวใช่ไหม
อืม
โอเคแล้วก็เดี๋ยวอีก
เนี่ยครับเรา
คนวันเดียวก็เสร็จ
สักเดี๋ยวอีกสักสามสี่วันแล้วกัน
เรา เราเราก็ทำหลุมอย่างเงี้ยครับ
ปลูกเหรอ
โอ้โหวันเดียวเสร็จจริงๆวันเดียวเสร็จ
เออ
แล้วก็เอาเอาปูนขาวโรยอะครับ
สำรองทำแบบนั้นได้ไหม
ที่เอาตัวตัวตัวเรามาเจาะ
เอาปูนขาวโรย
เอาตัวเรามาเจาะเนาะ
ปูนขาวโรยเยอะไหมครับกี่กำมือครับต่อหลุม ของเรา
เออ
ฮะ
ของของผม
ลืมปูนขาวโรย
ปูนขาวโรย
ก็มี
โรยท่อน
เยอะไหมครับ
ตัวเจาะดินเหมือนกัน
หรือว่าอะไร
ไม่
อาจารย์
ปูนขาวปูนขาวโรยก็คือโรยเส้นอย่างเงี้ยครับเนี่ย
โรยตามทำเส้นเฉยๆเราเรา
อ๋อโรยเส้น
เวลาเราเจาะหลุมใช้กง
ใช้นี่ก็ได้
มันอัน
เส้นแปะมันจะได้ตรงเวลา
อ๋อ เราไม่ต้องใช้เชือก
ไม่ต้องใช้
รถตีดินน่ะ
ใช้ปูนแทน
เชือก
มันจะตีง่าย
เดี๋ยวเรานะก็
ทำ
เวลา
ปูนโรย
แนว
ยกร่องก็ยกง่าย
ปูนโรยปูนโรยไว้ หรือว่าปูนฆ่าเชื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เขาให้ทำเป็นเป็น
ไม่ต้อง
เดี๋ยวว่าคนโรยก็โรยคนเจาะก็เจาะไปเลย
ลายไว้เฉย
ครับผม
แล้วอย่างนี้ครับ
ตรงนี้เราก็ตรงนี้แถวนึงเนี่ย
อย่างนี้เราเอาอันอันที่ใช้แล้วไปทิ้งก่อนเลย
ๆใช่ไหมคะอันนี้คือได้สามแถวใช่ไหม
ได้สามแถวครับจะสวย
เราอันนั้นอันนั้นหินปูน
ครับผม สามแถว นะ ก็แล้ว
ตรงกลางให้ช้างน้อยเข้าได้เลย
ก็แล้วแต่ ก็คืออันเนี้ยถ้าเราใส่
พี่เริง ตรงกลางใช้ช้างน้อยเข้าได้อะ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งมันจะสวยแล้ววางสามท่อนสามท่อนสามท่อน
สาม อืม
ประมาณเม็ดหนึ่ง
สามท่อนหลุมละ
เหรอ
ครับ
สามท่อน
เม็ดหนึ่งจะสวย
หลุมละสามท่อนแล้วหลุม
มันจะดูแลง่าย
แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาก็ใช้ช้างน้อยตีขึ้นมาให้ดินมันกลบอีกที
ใช่ครับ ตอนที่เรายังไม่นั่นเราก็ตีให้มันป่นแล้วก็ตีหญ้าไม่ให้มันเกิดเกิดอะครับผมตรงนี้เราก็ใช้จอบถางนิดเดียวนิดเดียว
ไม่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้คือไม้เครื่องมือ
ต้องให้มันโตสูงก่อนแล้วก็ค่อยให้ช้างน้อยมาตีกบใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้ให้มันขึ้นมาถ้าถ้าเป็นยอดก็สูงประมาณนี้ครับผมแล้วก็ปุ๋ยใส่แล้วก็ทีนี้กบโคนพอเรากบปั๊บตรงโคนมันออกรากปั๊บทีนี้เราก็
อ๋อ
ต้นมันก็จะใหญ่
กบโคนนี่คือเราเอาเราจอบโกยดินขึ้นมาหรือว่าไงครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
จอบ
ช้างน้อยตี
สาดสาด
ใช้จอบคุยก็ได้อะครับ
อ๋อจอบคุยก็ได้ไม่แต่เพราะ
จอบคุยก็ได้
ใช้ช้างน้อยตีก็ได้
ช้างไม่ช้างน้อยมันมันเป็นการตีตีให้ย่ามนหาตีให้ดินมันซุยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีศาสตร์ มันสาด
มันสามารถสาดดินได้ไง
สาดได้
มันสาด
อ๋อ
มันสามารถ
ด้วย
สาดสองข้าง
สาดดินได้อะไร
สาด
อ๋อเออใช่มาสาดดินได้นี่หว่าลืม
ประมาณนั้น
ใช่สาดได้
ไป
ใช่ครับช้างน้อยจะสาดดินได้ด้วย
สองข้าง
อืมอันนั้นมันช่วยกบคนได้
ประมาณ ถ้ามีที่
มันสาดอะมันกบคนเข้าหา
ใช่
งั้นเดี๋ยวอีก
กันได้
ใช่ครับ
สามสี่วันเนาะเดี๋ยวไปไปหมัก
เพราะนั้นถ้าเราใช้จอบ
สามสี่วันค่อยปลูก
ใช้แรงงานประมาณสิบคนแต่ถ้าช้างน้อยคนเดียวพอแล้ว
วันนี้วันอังคารไอ้วันพุธ
ประหยัดแรงงาน ถ้าหากว่าเรามีมีที่เนาะแล้วก็มีทุน แล้วก็ปลูกให้มันเป็น ระยะระยะระยะไปก็คือหมายถึงว่าเออสักสองเดือนปลูกครั้งหนึ่งหรือว่า เดือนหนึ่งปลูกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ไล่ไล่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามีหมุนเวียนได้ไม่ต้องกลัวราคาขายไม่ได้เพราะว่าคนโทรมาเยอะ เพราะว่าเวลาเขาคั้นน้ำเนี่ยเขาอยากคั้นตลอดปีเพราะส่วนคนคั้นน้ำเนี่ยมันมันหาอ้อยไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะวางตลาดเองอะไรเอง step การวางตลาดเรื่องการขายตลาดอะ ผมยังเป็นโรคสมองไหลเยอะแต่ว่ามันยังไปไม่ถึงก็คือไม่มีอ้อยคั้นน้ำหลักการอยู่แค่นั้นถ้ามีอ้อยคั้นน้ำวิธีการทำขายมันจะมีอยู่ครับ